ทำเทอร์โบให้พี่วินแท็กซี่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
พี่วินเทอร์โบที่วิ่งที่ลาวอ่ะของแกนั่นครบหมดเลย
มดเขียวชมไพรค่ะทุกคนคะ จากคลิปที่แล้วนะคะเราไปดูไปชมรถ
เทอร์โบคู่ เป็น ครับเป็นเทอร์โบคู่
สำนักซุ้มของโจ้เพื่อนแชมป์ค่ะ
ครับ
และเขาก็นำเสนอเรื่องของเทอร์โบรถนะคะ รถทุกคันของเขานะคะ ใช้โบของ SKS สำหรับคลิปนี้พี่มดพาทุกท่าน มาดูมาชม โรงงานผลิตเทอร์โบค่ะทุกคน
ใช่ มันไม่เหมือนเทอร์โบประกอบอย่างเทอร์โบประกอบเนี่ยผมจะไล่ไป 54 56 58 เป็น10
เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะตอนนี้พี่มดมาถึงแล้วค่ะ ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ และเดี๋ยวเรามา เจอกับเจ้าของสำนักเลยนะที่พี่โจเขา แหมบอกว่าอย่างนี้ต้องมาถึงในโรงงานเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของเลยครับผม
นำเสนอแล้ว
สวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
พี่
ครับ
สวัสดีค่
โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
อันนี้คือพี่ทำลงนะฮะ
ทำลงครับ
พี่คำลง
ทำลงสีโกศักดิ์ครับผม
ศรีโกศักดิ์ก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์เทอร์โบเลย
อ๋อ
ใช่ SKS ก็คือสีโกศักดิ์ก็คือนามสกุล
โอ้
ตามชื่อเป๊ะเลย
อืม
ใช่ครับทีแรกก็
ครับ
อืม
ไม่รู้จะตั้งอะไร
ครับ
นั่งไปนั่งมาเอ๊ะเอานามสกุลดีกว่า
อืม
เป็นเทอร์โบแรกเริ่มเดิมทีพี่เริ่มมาจากอะไรนะครับที่
เทอร์โบ 10 ล้อรถเกี่ยวข้าวเป็นงานการเกษตรใช่ครับเป็นการเกษตร
เป็นเครื่องมือการเกษตร
อืม
ก่อน
สืบเนื่องจากนั้นมาจนตอนนี้ดังอยู่ในวงการรถซิ่งและถึงขั้นส่งออกแล้ว
ครับ
เอาความมาถึงนี่เลยพี่โจอีกหนึ่งท่านพี่เขาเล่นอยู่ในออฟโรด ทีนี้อยากจะเขาเรียกไงคุยกับพี่ลง
ครับ
แล้วก็คุยกันปรึกษาด้วยกันเสร็จปั๊บเขาบอกว่า ไอออฟโรดเนี่ยกับรถซิ่งเนี่ยเขาใช้เขาเรียกอะไร power band ต่างกัน
ใช่ครับแบรนด์ต่างกัน
ลักษณะของการใช้รถที่ต่างกัน
ครับ
แรงม้าที่เรียกรอบที่เจอความอยากได้ของออฟโรดเป็นบอกเกิดให้พี่ลงเขาอยากลองว่า ไม่ใช่อยากลองหรอกจริงๆพี่ลงเขาทำส่งอยู่แล้ว
ใช่แต่ก็
ใน เรื่องของออฟโรด
อยากช่วยพัฒนาวงการเนาะ
อ๋อ
ให้มันแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาก็ดีกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
ครับ
ผมก็อยากจะแบบอยากจะลองโดดเข้ามาเล่นดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอยากมีส่วนร่วม
อืม
เลยไอโบเล็กติดไวมีอยู่แล้วไอโบใหญ่มันธรรมชาติของมันก็จะติดช้า
ครับ อ่า
ทีนี้ไอโบใหญ่โบเล็กก็พี่ลงก็จะเข้ามาเรียกว่าหาสูตรสำเร็จให้มันว่า
ครับ
ไอพวกที่อยากได้แรงม้าเยอะๆโบใหญ่ๆแรงปั่นเยอะๆแต่ให้มันติดไวขึ้นมา ไม่ต้องรอรอบเหมือนแต่ก่อนโบมันจะมีการแบบ
ใช่มันจะแหลก
เปลี่ยนโครงเปลี่ยนไส้เปลี่ยนฝาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ว่าเพราะว่ายังไงจุดเด่นของพี่ลงเองเนี่ยเขามีโรงงาน
ครับ
ผลิตเองสั่งใบเองทำนู่นนี่นั่นเองกลึงโข่งเองก็สามารถที่จะไล่ให้มันได้ตอบโจทย์
ครับ
กับทุกๆเครื่องจักรทุกๆรถทุกๆความต้องการของเพื่อนๆเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพี่เขาเดินชมในโรงงานเลยไปดูเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร
วิธีการทำงานเลยนะ
ตั้งแต่ วัตถุดิบมารอนู่นนี่นั่นปัน ไล่บงไล่ใบเดี๋ยวไปดูในโรงงานกันเลยครับเดี๋ยวให้พี่พาชมครับผม
อ่า
เลเซอร์ โปรเฟสเซอร์เลย ก็มาตัดพวกงานเบเกอร์แดกเตอร์ในการแปลงเนาะ ล้านกว่าบาท ตัดพวกที่งานก็สวย งานกระทรวงการคลังตัดได้หมดครับไม่มีเครื่องพับถ้ามีเครื่องพับตัวนี้จะดีมากก็เตรียมจะลงอยู่ครับ
อ๋อนี่ไอเครื่องตัดเลเซอร์ที่มันตัดชิ้นงานใหญ่ๆได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่แบบครับ ตัวนี้จะตัดได้ประมาณ 12 มิลนะตัดด้วยสวยประมาณ 8 มิล
ครับ
อย่าง Toyota Revo ไอ้คันที่ผมเป็นแชมป์อยู่ตอนนี้ที่เพิ่งเล่นแปลงก็ ใช้ตัวนี้เป็นตัวตัด ทางพิเชษยนต์ปากน้ำ เขา ออกแบบมา
ครับ
ขึ้นเขาก็ขึ้น drawing แล้วก็มาถ่ายลงเพราะว่าที่ผมเนี่ยลูกชายผมทำเกี่ยวกับพวกงาน CNC ก็ขึ้นโปรแกรมได้หมด
อืม
ครับทางเราก็มีอบรม CNC ด้วย
ครับ
ครับจะออฟฟิศจะอยู่ที่หนึ่งจะมีเครื่อง
ครับ
Machining Center แบบนี้อีกหนึ่งตัวเป็นเครื่องกัด 3D ครับแต่ตรงนั้นจะเอาไว้เป็นสื่อการเรียนการสอน
อ๋อมี training พวกนั้นด้วย
มีอีกมี training ด้วยครับรับ training ตามมหาลัยตาม ไซส์เล็กๆอย่างพวกผมอย่างเงี้ยอย่างบางทีเขาลงเครื่องจักร เราก็จะ training ครับล่าสุดนี้ก็โกบูปีเตอร์ก็สั่งเครื่องจักรจากผมไปหนึ่งตัวก็ training ให้ด้วย
อืม
ครับ
เดี๋ยวอยากรู้เรื่องเทอร์โบเลยไหมพี่ลงเลย
ใช่บอกได้เลยครับ
ใช่เพราะว่ามาถึงแหล่งแล้วมันก็ต้องเรื่องเทอร์โบแหละเพราะว่าเมื่อวานไปถ่ายรถพี่โจ้
อ๋อ
เจาะจงเลยบอกว่ายังไงก็ต้องมาเนี่ยต้องมาบุกโรงงานศรีโกศักดิ์เลยพามาชมเลยว่าเป็นยังไง
โอ้ต้อง ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยต้องขอบคุณที่โอกาสมาจริงๆจริงๆทางเราไม่ได้โตมาจาก
<laughs>
แรกเริ่มเลยเนี่ยไม่ได้มาจากโอรถซิ่ง
ครับ
จะเป็นเครื่องจักรการเกษตร จะเป็นพวกนี้วันนี้ไปส่งเครื่องแล้ว จะเป็นของงาน รถเกี่ยวข้าวเทเข็นยนต์การเกษตร
อืม
ซึ่งอยู่อันดับหัวของเมืองไทย
ครับ
ปีนึงทำอยู่ประมาณ300กว่าตัว ผมเป็นคนที่ทำเทอร์โบรถเกี่ยวข้าวเป็นคนแรกของเมืองไทย
ครับ
ครับพอเราเริ่มแต่ว่าด้วยความที่เรา แข่งรถมาตลอดเนาะผมแข่งรถตั้งอายุประมาณ 19-20 เล่นรถอยู่แล้วเล่นตั้งแต่เบนซินก่อนตั้งแต่สมัย
เล่นรถอยู่แล้วด้วย
4G 63สมัยก่อนนะเครื่อง PRJ แล้วก็ทำเทอร์โบเริ่มทำมาแล้วก็ หันมาเล่นดีเซลวิ่งเถื่อน นะครับหลังจากดีเซลวิ่งเถื่อนเสร็จก็ ตอนนั้นสนามคลองห้ายังไม่เปิด
ครับ
ก็ไปแข่งบูเซฟไฟที่บ่อพลอยกับพี่จิ
ครับ
ครับตอนนั้นผมใช้สตาร์ด้าเครื่อง CD56
อ่า
ครับ วิ่งขึ้นปั๊มสายเป็นเทอร์โบใหญ่
ครับ นั่นคือเป็นจุดเริ่มของพี่ที่เล่นรถเทอร์โบเลย
จุดเริ่มเลย แล้วก็ใช้เทอร์โบโฮเซตมาก่อนเลยทำให้เรา แบบคุ้นเคยกับเทอร์โบโฮเซตมากเสร็จแล้วก็ ตอนนั้นในเมืองไทยก็มี dealer เจ้าเดียวคือบริษัทธุรกิจเอนจิเนียริ่งคุณวิลาศก็เบิกของกับแกมาเยอะเบิกของมานานก็เอามาขึ้นรถเกี่ยวข้าวด้วยเอามาทำปั๊มสายด้วยอะไรด้วยแล้วก็สมัยก่อนตรงนี้จะเป็น อู่ทำรถเกี่ยวนะฮะเราไม่ได้ทำงานเทอร์โบคือทำแค่เสริมแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาทำเป็นงานเทอร์โบ 100%
แล้วก็พอตอนนี้คือเทอร์โบนี่พี่ส่งเป็นเจ้าหลักๆแถบนี้แหละว่าได้อะไรพี่นะ
dealer มีอยู่ทั่วประเทศ
อ่า
ส่งต่างประเทศด้วย
ครับ
ส่งออสเตรเลียมีศูนย์ของผมอยู่ครับมีศูนย์ของผมอยู่
อืม ว้าว
ลูกค้าจะเดี๋ยวจะมีเพจของเขาอยู่สามารถไปติดตามชมได้ที่เพจโทมัสครับผม
อ่าครับ
แล้วก็ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของเราคือ งานฝาหน้างาน casting อลูมิเนียมเรา casting เองในเมืองไทย นะครับ
สร้างเองเลย
ทำเองงานเทอร์โบของเราจะเป็นงาน handmade
ครับ
จะไม่ใช่งานที่เป็นแบบ เทอร์โบสำเร็จจากเมืองจีนเข้ามาไม่ใช่เราจะเลือกว่า
อ๋อ
แกนไอเสียโรงงานไหนดี ใบหน้าอลูมิเนียม โรงงานไหนดี ด้วยความที่เราอยู่กับงานเหล็กงานรถเกี่ยวงานแทรกเตอร์แมคโครมาก่อนเราก็จะรู้เบอร์เหล็กเราจะรู้เบอร์อลูมิเนียม
ครับ อืม
ทำให้เราเทแล้วก็ค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่น ครับ
ก็เราก็สั่งชิ้นงานแบบนี้เกรดที่เราอยากได้เข้ามาประกอบในบ้านเรา
นี่ครับนี่เป็นงานประกอบนี่เป็นเสื้อนี่เป็นเสื้อโฮเซสนะครับเสื้อโฮเซสเนี่ยชุดไส้กลางของเขาเนี่ยเราสั่งมาจากเมืองนอกเนาะแต่ว่าจะต้องมีการเอา มาทำปรับปรุง modify ทุกอย่างนะครับ
อืม
เอามาปรับปรุงทุกอย่าง อย่างตัวนี้เราก็ใช้เลเซอร์เราตัดแล้วเราก็ไปชุบมา อันนี้ก็เป็นงานของเราก็ใช้แท่นเลเซอร์ตัด
ไอตัวล็อกแป้นด้านหลัง
ใช่ใช่เราก็จะออกแบบดีไซน์อย่างโฮเซสเนี่ยเขาจะเป็นคลิปล็อก พอเวลา move เยอะๆมันจะระเบิดออก
ครับ
เราก็จะใช้ตัวนี้เข้าไปกดแทน
อืม
เราก็จะออกแบบของเราไปเราก็เลยจำเป็นต้องลงเครื่องเลเซอร์เทอร์โบทุกตัวต้องมีการรื้อหมดนะครับวัสดุเราจะไม่เหมือนใคร
ก็อย่างชิ้นส่วนที่สั่งเข้ามาก็เราไม่ได้เอามาประกอบแล้วใส่ขายเลยไม่ใช่
ไม่ได้
ต้องเอามาโมปรับไปได้ตามสูตรเรา
การรับประกันของเรา3 เดือน 6 เดือนเรารับประกันจริง
ครับ
นะครับเราไม่มีแค่ว่าเฮ้ยมีปัญหาแล้ว เราจะแบบบ่ายเบี่ยงลูกค้าไม่ใช่เทอร์โบทุกลูกที่พังมาเราจะต้องแก้ปัญหาให้เขาให้ได้
อืม
ว่าปัญหาเขาเกิดจากอะไรนะครับในการเคลมเหมือนกับว่า ปัญหาพวกนี้มันมาจากเครื่องยนต์ แต่ถ้าเราดูเครื่องยนต์ไม่ออก ถ้าเทอร์โบพังหนึ่งลูกก็เคม10ลูกหรือ100ลูกก็ต้องพังเหมือนกันหมด
ใช่
เพราะมันไม่ใช่มันไม่ตรงจุด
ใช่ใช่เพราะต้นเหตุมันที่พังไม่ได้พังที่เทอร์โบพังที่เครื่องยนต์
ใช่ ครับเทอร์โบหนึ่งลูกเห็นปุ๊บเราจะต้องดูเลยว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
ครับแล้วทีนี้ด้วยความที่แบบเรา บางตัวเราคุมไม่ได้ เราก็เลยจำเป็นต้องลงเครื่องจักรอย่างตัวนี้เป็นของใหม่ของตัวนี้ผมซื้องานโชว์มาตัวนี้ซื้อของฮาร์ดตัวนี้ของอเมริกานะครับก็จะมาทำพวกงานโครงหลังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงานประกอบเราจะเป็นแบบ เป็นงาน handmade ที่โรงงานไม่ใหญ่แต่ว่า
ครับ
คุณภาพ 100% นะครับก็จะมีใช้เครื่องจักรพวกนี้มา พวกนี้จะเป็นงานโข่งที่เราหล่อขึ้นมานะครับ บางคืนเนี่ย โข่งของเราเนี่ยมีอยู่ น่าจะสัก20โมเดลมั้งถ้ารวมๆเลยน่าจะ20กว่านะ น่าจะ20กว่าโมเดลนะครับทุกรุ่น ไล่ทุกเบอร์
ตัวโครงเหรอพี่
ตัวโครงหลังอันนี้เราทำในเมืองไทย
โครงที่เราสั่งรอมา
ใช่เราเป็นคนออกแบบแม่พิมพ์ไป
อ่า
ครับเราออกแบบเสร็จแล้วเราก็ พอดีผมมีเพื่อนอยู่ทำแม่พิมพ์อยู่แล้วก็มาเท
อ๋อ
ไอ้ของที่มาล่าสุดอยู่ไหนตอนข้างนอก
นี่ก็เท่ากับว่าอย่างโครงพวกเนี้ย
เราสร้างเอง
เรา ก็สร้างเองคิดเองทำโบเอง
ใช่อย่างนี้ครับอันนี้จะเป็นงานดิบเอาไหมครับ อันนี้เป็นงานดิบที่เราสั่งมาจากโรงหล่อก็จะเป็น FJ Turbo ของเราเป็นแบรนด์ของเรา
ครับ
ครับซึ่ง SKS ก็จะมาจากนามสกุลของผม ครับผม เราก็จะทำแล้วก็แบบยีน ด้านหลังเสร็จแล้วก็ จะมีด้านหน้าเดี๋ยวเชิญไปดูด้านหน้าดีกว่าเนาะครับ
สองตัว
อันนี้ของญี่ปุ่น นี่จะเป็นของมานะครับที่งานโชว์มา
แล้วนี่อย่างเครื่องจักรนี่ก็รันทั้งวันเลยพี่ก็อยู่อย่างนี้กันทั้งวันเลย
เราจะรันทั้งวัน ก็จะรกๆหน่อย ตอนนี้งานยุ่ง อันนี้ก็จะเป็นพวก อัดปาก3นิ้วเนาะของเทอร์โบ 3,000 ปาก 44 นะครับ
อืม
งานฝางเราจะทำงาน casting มาก็จะตีมาเป็น SK Turbo อันนี้แม่พิมพ์ของเรานะครับเราขึ้นแม่พิมพ์เองเป็นงานดิบมานะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องจักร2ตัวนี้เป็นตัวทำตัวนี้อยู่กับผมมาตั้งแต่เลิกและเริ่มเลยตัวนี้อยู่กับผมมา7 ปีแล้วนะครับตัวนี้เป็นโอคุมะของญี่ปุ่นเนาะ
อืม ครับ
อันนี้เป็นพวกของรถแข่งนะครับในรุ่น 3,000 Pro นะครับฝาจะใหญ่กว่าปกตินะครับซึ่งอู่ดังๆก็ใช้สินค้าเราทั้งหมด
อืม ครับ
ครับแล้วก็เราก็จะเริ่มทำการ machine เริ่มทำการ machine ทำสวมปาก ทำอย่างนี้ออกมาอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้เข้ากับระยะใบของเทอร์โบนะครับ
อืม นี่ชิ้นส่วนพวกนี้เราสั่งนำเข้ามาหมดเลย
ตัวนี้สั่งนำเข้าตัวนี้งาน casting ในเมืองไทย ครับเมืองไทยเรามีโรงงานเก่งๆหลายโรงงานครับ
อืม ครับ
ส่วนงานนี้อันนี้ก็จะเป็น อันนี้สำหรับสอนนะครับ เพราะว่าทางเราเปิด training เครื่องจักร CNC ด้วย
ครับ
Machining Center จะอยู่ที่ออฟฟิศที่นู่นที่ shop ที่นู่น
ครับ
ส่วนถ้าลูกศิษย์จะมาเรียนงานกลึงก็จะมาใช้เครื่องนี้
อื
ครับ
ม
ก็จะสอนโดยลูกชายผมกับอาจารย์เนาะ
ครับ
เราก็จะทำกันก็นี่พอดีเด็กไปพักธรรมดาก็จะเดินลายสองฝั่งเราจะไม่ได้หยุด ก็จะทำตลอดทำโบทำอะไรทำอะไรกันตลอด
อืม นอกจากผลิตเทอร์โบแล้วก็ยังมีศูนย์ training
ยังมีศูนย์ training ด้วยให้
train เรา training นี่คือเป็นนักศึกษานักเรียนหรือว่าเป็น
ส่วนมากจะเป็นเจ้าของกิจการ
ที่อยากได้เครื่องจักร
ที่อยากบางทีเบื่อหน่ายลูกน้อง
อ่า
นะครับเถ้าแก่อยากทำเอง หรือส่งลูกน้องมาเรียนเจ้าของโรงงานอะไรอย่างเงี้ยลูกน้องในโรงงาน
ครับ อืม
เราทางเราจัดหาซื้อเครื่องจักรให้ด้วย เสร็จแล้ว ทางเราก็จะ มีการ training ให้ด้วย
อืม
นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับ CNC ได้หมด
ครับ
โดยใช้โปรแกรมที่ถูกต้อง license หมด
อืม
เรามีโปรแกรม 5 แกนด้วยนะครับ เราซื้อ license ของ Fusion ไว้ปีหนึ่ง60,000กว่าบาท
อืมครับ
นะครับสำหรับ training ด้วย ในเป็นเครื่อง 5 แกน พวกนี้จะเป็นงาน mass เนาะ
ครับ
แต่จะมีงานที่ เป็นงานมือ จะมีช่างที่อยู่กับเรามา 20 ปี ที่นี่เปิดงาน 20 ปีแล้ว ก็จะเป็นงานที่จะเป็นงานสร้างอย่างอันนี้ก็จะใช้แท่นกลึงมือนะครับ แท่นกลึงมือตัวนี้ จะใช้เฉพาะงานที่ไม่ใช่เป็นงาน mass ออเดอร์ลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจะทำแบบนั้นนะครับ อย่างสมมติว่าออฟโรดสเปคใบมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกับรถหลังถนนไม่เหมือนกับอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะต้องมีการเชื่อมการตีปอกนะครับ การลดใบเทอร์โบ
อ๋อ
ครับ
ลดขยายให้มันได้กำลังอย่างที่เราต้องการ
ใช่ ใช่อย่างสมมติว่าใบท้าย 64 มิล แต่ว่าเรามองเอ้ยมัน rack มันรอรอบเราอาจจะอยากใช้สักประมาณนัก 62 มิล
ครับ
แล้วก็ ใช้ตัวนี้ทำได้เลย
อืม
เครื่องจักรเก่า
อืม
ก็สามารถทำได้
ครับ
ครับ
อืม
มันเหมือน มีดนะครับ ถ้าไม่คมเราก็ลับไม่ให้มันคม ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องจักรใหม่แต่มันอยู่ skill ของช่างว่า
อ่า
เราจะหาศูนย์ยังไง เราจะยันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วของผมไม่เคยใช้เครื่อง balance เพราะสินค้าทุกตัว balance ดีมาจากเมืองนอกแล้วแต่ถ้าเรามีการปรับเปลี่ยน
อืม
balance เสียไหม ถ้าเราทำไม่ดี balance เสีย สิ่งที่ประกอบเทอร์โบเสร็จที่เรา test แล้วได้ความรู้สึกที่สุด ใช้ลมยิงแล้วมือคนเนี่ยจะเป็นบอกได้เลยว่า อันนี้มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
อืมทำไม่
ครับ
balance นี่มันก็จะมีความแกร่งที่เราสามารถจะรู้สึกได้แหละ
มันจะมีความแบ่ง มันจะมีวิธีการแก้ของเขาอยู่
อ่า
นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของใครของมันแล้วครับ
ครับ
แต่ของผมทุกลูกเราจะมีเด็กที่อยู่กับเรามาระดับ 17-18 ปีเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า ยิงลมแล้วเอ้ยพี่อันนี้ไม่ผ่าน
อืม
ไม่ผ่านแล้วเดี๋ยวเราจะแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงว่าทุกลูกที่ผ่านการผลิตของพี่เองเนี่ยก็จะมีผ่านการ test ตัวนี้หมดเลย
ต้องการ test ให้ลม test ยิงรอบมันขึ้นไปปุ๊บขึ้นไปแล้วเราก็รู้แล้วโอเคนิ่ง
อ่า อืม ครับ
นะครับ ซึ่งเครื่องจักรเนี่ยมันมีค่า error ถ้าเครื่องจักรที่ดีจริง ๆ แล้วเนี่ย เครื่อง balance ที่ดีจริงๆเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่เครื่อง balance ของจีน
อืม
นะฮะมันต้องเป็นของเยอรมันแต่ตัวหนึ่งมันหลายสิบล้าน
ครับ
อย่างโรงงานที่ผมใช้อยู่เนี่ยเขาใช้เครื่องจักรของเยอรมันตัวหลายสิบล้าน
ครับ
ในการ balance แต่ยังไงเราเวลาเรามาประกอบเราก็ต้องมาปรับแต่งของรถอยู่ดี ครับ
หมายถึงว่าเบื้องต้นเนี่ย balance จากเครื่องจักรระดับนั้นอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ต้องเอาระดับนั้นมาก่อน
แล้วก็ส่งมาให้พี่
ที่แสนต้องหนึ่งรอบ
อ่า
นะครับเขาจะมีใบ cer มาให้เรา
ครับ
มีใบ cer ให้เราเลยว่าแสนต้องหนึ่งรอบของเขาเนี่ยเขามีอาการดิ้นของเขาอยู่ประมาณไหน
อืม
ครับเสร็จแล้วเราก็เวลามาประกอบเราก็ test บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ ที่เราลดใบบางทีมันอาจจะเป็นที่แบริ่งนะครับ
ครับ
บางทีมันอาจจะเป็นที่แบบระยะ clearance ของเขาไม่พออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับเราก็ต้องแก้ตรงนี้เข้าไป
ก็มา สั่งวัตถุดิบมาประกอบที่เราเริ่มที่เราหาที่เราถ้าไม่ได้ไม่ผ่านเราก็ไม่ปล่อย
ครับ ไม่ปล่อยไม่ได้เพราะว่าทำไมถึงปล่อยไม่ได้
อ่า
มันเป็นติดการ warranty
ครับ
ใช่ไหม
เนี่ยแน่นอนเพราะเทอร์โบทุกลูกที่ออกจากพี่นี้คือ3 เดือน6
ครับ
เดือนอยู่แล้ว
ใช่3 เดือน6 เดือนอยู่แล้วครับผมบางรุ่นท็อปก็อยู่ประมาณ6 เดือน
ครับ
รุ่นรองที่อยู่หลักพันก็จะอยู่3 เดือน
รับประกันนี้ทุกกรณี
ทุกกรณีของผม
ครับถ้าเครื่องไม่พังเองนะ <laughs> หมายถึงว่าถ้าเครื่องไม่ได้เกิดปัญหาจากเครื่อง
ถ้าเครื่องพังก็รับประกัน
อ่า
เครื่องพังผมก็รับประกันนะ
หมายถึงว่ามาพังถึงเทอร์โบเราเราก็ยังเคลมให้อยู่
ใช่ เคลมให้อยู่แต่เราต้องแจ้งเขาว่าของเขาเกิดจากอะไรมันจะต้องจบแค่ลูกเดียว
หายากครับทุกคน อ่า ครับ
ในการเคลมของผม จะต้องจบที่ลูกเดียวในการเคลมจะต้องไม่มีลูกสองลูกสาม
ครับ อืม
นะครับไม่อย่างนั้นไม่ได้ไม่อย่างนั้นไม่ได้
อ๋ออย่างพังมาปุ๊บเราก็มารื้อดูสาเหตุอ๋ออันนี้มันไม่ได้พังที่เทอร์โบนี่หว่ามันผลประกอบการมันผลพวงมาจากเครื่องพี่เช็คเครื่องก่อนเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ เทอร์โบ หนึ่งลูกเนี่ยมันมีอุปกรณ์ไม่เยอะหรอก
ครับ
แต่ด้วยความที่ไม่เยอะของเขาเนี่ยทุกชิ้นมีความสำคัญเทอร์โบหนึ่งลูกเนี่ย จะต้องเวลาลูกค้ามาซ่อมเนี่ยวางปุ๊บเนี่ยผมสามารถ บอกได้เลยว่าลูกเนี่ยเกิดจากอะไรพัง
อืม
ครับอันนี้การวิเคราะห์เบื้องต้นเนาะ
ครับ
การวิเคราะห์เบื้องต้นว่าเกิดอะไรพัง แรงดันน้ำมันเครื่องขึ้นไม่ดีหรือว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับเราก็จะมีการตรวจเช็คให้ว่าวิธีการเช็ค
อืม ทุกอย่างมันจะแสดงออกในตัวมันเองเลยในแกนมันนะอ่า
ใช่ครับมันจะแสดงออกแล้วเราจะบอกได้เลยว่าถ้าอย่างลูกเนี้ยน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นเนี่ยถ้าลูกค้าไม่เชื่อบอกรื้อกันที่ไม่แน่นอน
ครับ
ครับไม่มีผิดพลาดแล้วพี่ไปวัดแรงดันมันเครื่องตรง 100% นะครับ
อืม อืมครับ
เพราะว่า ทางเราไม่ใช่ทำแต่เทอร์โบพวกนี้อย่างเดียวอย่างของผมยังทำดูแลศูนย์บริการของฮีโน่ นะครับฮีโน่รถ10
อืม
ล้อฮีโน่เนี่ยที่เป็นรถก๊าซหรือรถน้ำมันเนี่ยเราดูแลกับศูนย์ฮีโน่มา 7-8 ปีแล้ว
ครับ
ในเครือของมิตซูบิชิซันนะครับสาขาแรกก็จะอยู่กิ่งแก้วมีกิ่งแก้ว มีหนามแดงสมุทรปราการมีหนองขามแล้วก็มีพนัสนิคม 4 ศูนย์บริการเนี่ยที่เป็นของญี่ปุ่นเนี่ยเราดูแลมาหลายปีแล้ว
พอเท่าที่ฟังนี่ก็เทอร์โบใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าที่อยู่ในรถใหญ่นี่ก็
ครับ ครับ เทอร์โบไม่มีอะไรต่างกัน
ครับ
นะครับ สิ่งเทอร์โบใหญ่บางคนชอบเซตเทอร์โบหรือเซตอะไรเงี้ยสิ่งที่ต้องแม่นคือรหัสเครื่องยนต์
อืม
ซึ่งรหัสเครื่องยนต์เครื่อง10 ล้อเนี่ยรถพ่วงหัวลากพวกเนี้ยผมแม่นอยู่แล้วผมจะรู้เลยว่าตระกูลเครื่องนี้เทอร์โบเข้ามาเป็นอะไร
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็จะรู้ซีซีของเขา
อืม
ว่าจะเกาะแบบไหนอะไรแบบไหนถ้าอย่างพิกอัพเนี่ยจะเป็นออฟโรดจะเป็น on-road หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เครื่องยนต์มันมีไม่
ครับ
กี่โมเดลซีซีแล้วมันก็อยู่ 2.0 2.2 2.5 2.8 3,000 3,100
ก็คือตัวบุคลิกของเครื่องยนต์เองเป็นตัวระบุแหละว่าเทอร์โบตัวไหนที่สมควรที่จะใช้กับตัวเครื่องยนต์ประเภทนี้
ใช่ครับ เพราะว่าแรงไอเสียที่เขาออกมา
ครับ
อย่าง direct กับ four chamber ก็มีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ในการที่เขาจะปั่นอากาศออกมา เราก็จะไล่ตรงนั้นเป็นเกณฑ์
อืม ครับ
เพราะมันเร็ว สี่วาล์วกับสองวาล์วก็ต่างกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ มันก็ต่างกันอีกความดันไอเสีย
อืม
overlap ของ cam ก็ต่างกันใช่ไหมฮะตรงนี้เป็นตัวแปร
ครับ อ่า
เป็นตัวแปรหมดทุกอย่าง
แต่ว่าที่โดดเด่นแน่นอนแหละเพราะทุกอย่างสามารถปรับให้ได้ตามต้องการเรียกว่าเหมือนเป็นเทอร์โบตามสั่งไหมพี่ที่เนี่ย
ใช่ครับ เป็นตัวตามสั่ง
อยากได้แบบไหนก็บอกพี่อย่างเดียว
งานสร้างขอให้บอกครับเราทำเกี่ยวกับอย่างนี้โดยเฉพาะ
อ่า
ไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับมีแค่ใครมีโอกาสได้ไล่มีของเล่นอยู่ในมือมากกว่ากันดีกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
มีแค่นี้อย่างอื่นไม่มีอะไร เราจำเป็นถึงจะต้องลงเครื่องจักร
ครับ ไอใบนี้ไม่ลงอันนี้ก็เอาใบนี้มาเปลี่ยน
ใช่ครับ
เริ่มดีขึ้นเริ่มเราจนหาสูตรสำเร็จได้ว่าสมควรจะใช้แบบไหน
ใช่ครับ ใช่แล้วก็หนึ่งมาจากประสบการณ์ทำรถแข่งเนาะผมอยู่กับพิเชษยนต์มาตลอดทำให้เรารู้ว่า
ครับ
ทางพิเชษยนต์เนี่ยเป็นอาจารย์ผมอยู่แล้วทำให้รู้ว่า วิ่งไปอยู่ประมาณเนี้ยใบหน้าไม่พอนะ
อืม
ใบหน้าสร้างแรงม้าไม่ได้
อืม
ใบท้ายไม่เดินนะอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะสามารถแก้ไขได้ตรงนี้เลย
ครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังวิ่ง drag อยู่ของพิเชษยนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ ปีนี้ทำรีโวนะครับรีโววิ่งในการรายการโตโยต้าล่าสุดสนามรถคันนี้เพิ่งสร้างมายังทำเสร็จไม่ทันเพิ่งจะได้มีโอกาสได้ลองตอน ลงสนามที่แล้ว ตอนนั้นยังวิ่งไม่ดีช่วงล่างยังไม่เข้าที่แล้วเราก็ปรับปรุง
ครับ
นู่นปรับปรุงนี่ไปแล้วมาสนาม2เนี่ย ก็ เป็นรถที่เร็วที่สุดในเมืองไทยในรุ่นรีโววิ่งอยู่
อ่า
8.9
เห็นนะหน้าเพจทั่วไปนี่แหละคันนี้เลยใช่
ใช่ครับ ใช่ครับวิ่ง
ก็ใช้เทอร์โบจากของ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ เรียกว่ามันยังไงอะคือสร้างไปด้วยวิจัยไปด้วยทำไปด้วยใส่รถแข่งแล้วพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ใช่ครับ เทอร์โบลูกนั้นเป็นอะไหล่ที่นี่ นะครับแต่คนกึงเนี่ย คนกึงคนช่วยทำเนี่ยก็จะมีน้องๆที่อยู่แถวในเมืองไทยอยู่แล้วนะครับเขาก็จะคอยดูแลเรื่องพวกนี้
ครับ อืม
เพราะว่าด้วยความที่เราไม่มีเวลานะครับแล้วน้องๆเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่แล้ว
ครับ
ก็เราก็จะมีอะไหล่ส่งไปส่งไปส่งไปแล้วก็จะไล่เราต้องการไล่ใบประมาณนี้ประมาณนี้ก็ให้เขาทำงานกึ่งสมัยก่อนที่เราเนี่ยเทอร์โบรถแข่งที่เรา 100% ทำเต็มตัว
ครับ
แต่งานเยอะมันทำไม่ทันเราไม่มีเวลาไล่ครับน้องๆเขาเก่งแล้วก็
<laughs> ใช่ใช่
เราต้องยอมรับว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปของพวกนี้ใครถนัดตรงไหน เราก็ต้องเอาไปให้เขา
อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะ
แต่เราก็มีทุกอย่าง support เขาอยู่แล้วอ่า
เรามีทุกอย่าง support อะไรทุกเบอร์เป็นของเรา
ครับ
ครับเป็นของเราประมาณ 90%
ครับผม
เป็นของเราครับกับอีกหนึ่ง ตัวแปรสำคัญที่สุดเลยที่วิ่งได้ก็คือทางตะพิเชษยนต์เขาจะเป็นคนกำหนดสเปคมาให้ ทำไมก็ถึงกำหนดสเปคมาให้เขาเป็นคนทำเครื่องยนต์
ครับ
เขาเป็นคนขับ
คือรู้เลยต้องการแบบนี้เลย
เขารู้เลยว่าขาดตรงไหนแล้วก็ไม่แปลกเพราะเขาเป็นอาจารย์ผม
ครับ
ครับ
โอ้เรียกว่าพัฒนาอย่างต่อเนื่องกับเจ้าเทอร์โบ
<laughs> ครับ
SKS อย่างไม่หยุดยั้งแน่นอนเพราะในวงการ
ครับ
drag นี้ เรียกว่าระดับหัวและเร็วที่สุดในประเทศอ่ะพูดง่ายๆทีนี้
ครับ ครับ
พอมาในวงการออฟโรดเนี่ยตอนนี้เริ่มมีใส่แล้ว
ครับ
เริ่มมีใส่แล้วไม่ได้ใส่ธรรมดาเหมือนที่เราไปดูมาก็คือของพี่โจ้
ครับ
เป็นเทอร์โบคู่แล้วทุกคนเป็น
ครับ
SKS เทอร์โบคู่เดี๋ยวเรามาดูว่าลำนี้จะเฉิดฉายแค่ไหน
ครับ ครับ
และถ้ามีโอกาสจับต้องได้เราต้องมาเยือนอีกแน่นอนเพราะว่าเราจะต้องหามาครอบครองแน่นอนครับสำหรับเทอร์โบของศรีโกศักดิ์โอเคแล้วปีนึงผลิตประมาณหลายพันลูกไหมพี่
ครับยินดีมาก ปีหนึ่งที่เราทำได้ไม่เยอะนะครับ อยู่ประมาณสัก พันกว่าๆเนาะด้วยความที่งานเป็นงาน handmade มันก็จะ
ครับ
ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงเทอร์โบเราไม่ถูก นะครับเทอร์โบเราไม่ถูกแต่ก็ไม่แพงกว่าคนอื่น
ครับ
นะครับกับการจุดประสงค์ถ้าอย่างลูกค้าอยากได้อย่างเงี้ยอย่างสมมติพี่บอกว่าผมอยากได้เทอร์โบมาใส่รถของผมประมาณนี้
ครับ
ถ้าใส่แล้วไม่ตอบโจทย์ผมไล่ให้ฟรี
อ๋อ
เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเขาเสียตังค์แล้ว เขาต้องได้ของที่เขาอยากได้ทำไม
อันนี้เลยอันนี้เลยครับพี่
ครับ ทำไมถึงไล่ให้ฟรีเพราะว่า เราพูดกันเอาไม่เข้าข้างใครดีกว่า มันก็กลายมาเป็นว่าพี่เหมือนหนูลองยาให้ผม
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ผมเป็นคนขายแต่ผมจะเก็บเงินพี่ทุกเม็ดได้ยังไงก็ในเมื่อของมันใส่ไปแล้วใช้ไม่ได้
ครับ
ก็ไม่มีใครอยากทำงานกับผมแล้ว
อืม
เราทำงานกันไม่ได้หวังแค่เงินอย่างเดียว
ครับ
นะฮะดูจากอู่ของเราเนี่ยเราก็พยายามสร้างแต่ว่า เราทำกันเพราะว่าในความที่เรารัก เกี่ยวกับรถ
อืม
นะครับตรงนี้จุดที่สำคัญเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ
ครับ ก็ง่ายๆคือเริ่มจากรถซิ่งอ่ะเราแต่งรถมาตั้งแต่วัยรุ่นอยู่แล้วเราก็เข้าใจความรู้สึกของน้องๆที่มาแต่งรถนะทุกวันนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเด็กบางทีกำเงินมาเนี่ยบางทีเทอร์โบผมขายหน้าร้านหมื่นละบาทเนี่ยบางทีมีเงินมามีมา 8,000 มีมา 6,000 แต่ด้วยความเขาอยากได้เขาก็มานั่งผมบอกว่าไม่เป็นไร 6,000 น้าก็ขายให้เอาไปใช้ ในเมื่ออยากใช้สินค้าของน้าเอาไปเลย
เดี๋ยวพี่เขียวต้องมาทุกวันครับทุกคนอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่โจ้ผมต้องมาอยู่นี่สักอาทิตย์ไหม
ครับ <laughs>
เดี๋ยวพกมาเท่าไหร่วันนี้
เอา 4,500
เดี๋ยวเอาฝาหน้าไปก่อน
เรื่องความน่ารักของพี่เขานะทุกคนแล้วก็พี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะปรึกษา
โอ้โหได้เลย
อยากจะหาเทอร์โบมาใช้เป็นรถอะไรยังไง
โทร
request กันมาได้
ได้เลยโทรมาได้เลยว่ามาจากทางพี่เรามีส่วนลดให้พิเศษอยู่แล้ว
ครับผม แน่นอนครับอย่างน้อย100
นะครับ
200ได้แน่นอน
โอ้ลดให้เป็นพัน
เออ
นะครับลดให้เป็นพันมาเลยนะฮะ
เป็นเทอร์โบที่สร้างประกอบแน่นอนแล้วมาตรฐานระดับประเทศอยู่แล้วนะฮะที่อยู่ในวงการรถซิ่งรถ
ใช่ครับ ครับ
drag
สนใจก็โทรมาได้เลย
แล้วก็ ได้
ครับสนใจติดต่อมาได้เลย
แนะนำเพื่อนๆสำหรับเทอร์โบ SKS สีโกศักดิ์นะฮะทีนี้หน้าเพจพี่มี
ครับ มีครับลงกลึงสีโกศักดิ์เลย
หรือ
อ่า
ลงกลึงสีโกศักดิ์เลยติดต่อได้เลย
ก็จะมี ติดต่อได้เลยครับมีนะรุ่นรถรีโวอยู่หรือว่าโทรมา 081 นะครับ 683 8578 โท
อ่า
รได้เสมอถ้าโทรแล้วไม่รับก็รอสักช่วงเย็นๆหรืออะไรเงี้ยบางทีผมเคลียร์งานหรือว่าติดลูกค้าต่างประเทศ
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวผมพยายามจะตอบทุกคนนะครับ แต่เอาเป็นโทรสะดวกกว่า เพราะว่าในเพจเนี่ยมันเด้งเยอะมาก
ใช่แล้วมานั่งตอบแชทตอบคอมเมนต์ก็ค่อนข้างเยอะทีนี้
อ๋อ
ไม่สะดวก
ว่าถ้าเร่งด่วนก็สายตรงมาเลยดีกว่า
ไปตรงมาเลยครับไปตรงมาเลยแล้วบอกมาจากรายการทางพี่นะครับเราจะดูแลพวกออฟโรดเต็มที่นะ
ครับผม
อ่า
ครับ เพราะว่าอยากจะเข้าไปฝากเนื้อฝากตัวด้วย
อ่า
นะครับ
แล้วใน อนาคตอันใกล้นี้ก็อาจจะมี
อันใกล้
ตามสนามแข่งอาจจะเจอพวกเราได้ใช่ไหมฮะพี่โจครับพี่โจครับเชิญด้านนี้หน่อยครับพี่
<laughs>
เป็นคนพาผมเข้ามาครับจานโจ้ รู้จักกันมานานแล้วฮะเพราะว่าทำรถเกี่ยวข้าวทำอะไรต่ออะไร
อ๋อ
อ๋อครับ
รู้จักกันมานานนะรู้จัก
แล้วก็เห็นแว่วๆว่าเดี๋ยวตามสนามแข่งพี่โจจะทำอะไรนะครับพี่
ใช่ใช่ใช่พี่มีบูธของ SKS
เอ้ย
โอ้โหขอบพระคุณมาก
ครับผม
ใช่
แล้วเราก็มีแบบ support เพื่อนๆเลยที่สนาม
ได้ได้ครับที่สนาม
ข้างสนามเลย
พังเปลี่ยนเลยตรงนั้นได้ไหมพี่
ได้
ได้เลยครับ
ได้ครับได้เลยครับได้เลย
โอ้โห
อ๋อ
ใส่ได้เลย
ครับ
ลูกไหนไม่ดีประเดิมถอดออกแล้วเปลี่ยนลูกใหม่
อ่
นี่
เปลี่ยนสเปคใหม่เลยครับ
า
โอเ
แจ้งได้ครับ
ครับ
ค
ว่าเครื่องสเปคไหน
ครับ
อยากได้ต้นได้กลางได้ปลาย
เออ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ลงเขา
อ๋อ
ครับเพราะ
จัดการให้
อ่า
ว่า ที่วันนี้มีโอกาสได้มาทำรถของทางพี่โจก็เดี๋ยวเราก็จะได้ไล่พอผมได้ข้อมูลรถเริ่มวิ่งทีนี้ผมจะเริ่มมีคำถามในใจผมแล้วว่าของเขาติดตรงไหนแล้วเดี๋ยวเราจะทำไล่ไป
ครับ
อ๋
ให้พอดีกับเครื่องที่เรามี
อ
ครับ
โอ้แจ๋วเลยเป็นโอกาสดีกับเพื่อนๆแล้วครับที่จะได้ใช้เทอร์โบที่ราคาไม่ได้แรงมากบอกเลยว่าไม่ได้แรงมาก
ครับ ไม่แพงครับไม่แพง
ไม่แพง
ไม่แพงกว่าที่คิดครับผม
ครับผมแล้วก็เรียกว่าได้การการันตีที่แบบทุกกรณี3 เดือน
ใช่ครับตามออฟรถ6 เดือนก็ได้ครับเพราะรถไม่ค่อยได้วิ่งกันเท่าไหร่ครับผม
ก็เพื่อนๆไปไล่กว่าจะไล่ใส่เสร็จเนี่ยอย่างของพี่โจก็กว่าจะใส่เสร็จก็4 เดือนครึ่งแล้ววะ
ใช่ครับเพราะ
<laughs> รอท่อใช่ไหมรอเชื่อมท่อ
ทนแน่นอนพี่โอเค
อ๋อถูก
อย่างพี่เขียวที่เห็นนะที่ไปบ้านผมใช้เทอร์โบพี่ลง
ครับ
กี่คันทุกคันในบ้าน
ทุกคันครับ
อ่า
ตั้งแต่รถไถรถสิบล้อ
ใช่
ครับ
รถเกี่ยวรถเทรลเลอร์รถปิกอัพ
เห็นมอไซค์ข้างบ้านก็เห็นจะเอามาใส่อยู่ว่า
ใส่พี่สีก็ใส่
เป็นเทอร์โบที่ครอบคลุมมีตั้งแต่เล็กยันใหญ่เทอร์โบ
ครับ
ใช่
ซิ่งเทอร์โบอะไรมีหมดเนาะ
ทุกรุ่นครับทุกรุ่น
โอเค
ทุกรุ่น
ครับผม
อ่า
เจอกันแน่ครับในบูธของออฟโรด
ครับ
เร็วๆนี้
อ่า
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ
ขอบคุณ
ทางโรงกลึงศรีโกศักดิ์นะขอบคุณพี่ลง
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ด้วยครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
พี่ขอบคุณมากครับขอบ
ครับ
ะขอบคุณ
คุณมาก
ขอบคุณพี่โจด้วยครับ
ค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
มากครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะฮะและก็ไปเจอตามสนามออฟโรดแน่นอนครับเจอพวกเราพร้อมเทอร์โบ SKS
ครับ
โอเคลาไปเลยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปพี่มดพี่เขียวพามารู้จักโรงกลึงศรีโกศักดิ์นะฮะ SKS Turbo เทอร์โบชื่อดังระดับประเทศนะครับเราได้มาสัมผัสเรียกว่าขั้นตอนการผลิตเลยเราเห็นการทำงานของพี่ๆมืออาชีพแล้วนะฮะโอ้แน่นอนครับสำหรับเทอร์โบ ศรีโกศักดิ์แล้วก็ สำหรับทริปนี้ที่ได้มาเยือนถิ่นเพื่อนแชมป์อำเภอ ท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะ เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเรานะฮะได้เห็นการแต่งรถการสร้างรถการ modify รถออฟโรด เรียกได้ว่าได้ความรู้กันมากมายกันเลยทีเดียว ท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณทีมเพื่อนแชมป์ทุกท่านที่ให้การต้อนรับ อย่างอบอุ่นนะฮะขอบคุณพี่คิดสารคามนะสำหรับอาหารมื้ออร่อยอร่อยอิ่มกันทั่วหน้าไปเลย ขอบคุณพี่สตั๊ดโฟวิวนะที่มาร่วมพูดคุยอย่างสนุกสนานและเป็นกันเองกับพวกเรามากๆเลยครับผม และก็ขอบคุณพี่โจ้เพื่อนแชมป์นะฮะที่จัดเตรียมที่พักสวยๆไว้ให้เราบรรยากาศดีวิวทิวทัศน์สวยงาม สะอาดปลอดภัยอยู่ติดอ่างเก็บน้ำคลองสียัด บอกเลยว่าบรรยากาศดีสุดๆ โคตรฟิน แนะนำกันไปเลยครับสำหรับสอนลายโฮมสเตย์ อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องมดเขียวชมไพรด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเลย สวัสดีครับผม